<laughs> ไอ้เหี้ยผมงงเลยว่ะ ผมอ่านข่าว เมื่อวันพุธอ่ะ นะ งงเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะอะไรเงี้ยแล้วเป็นข่าวใหญ่เลยประจำเดือนนี้เลยนะฮะ ของวงการหนังบันเทิงฮอลลีวูดเลยอ่ะเป็นข่าวใหญ่ของเดือนนี้ของวงการฮอลลีวูดเลยนะฮะคือช็อกนะครับผม มันไม่ค่อยเกิดมันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะนานๆจะเกิดขึ้นทีนะไอเหตุการณ์อย่างนี้นะผม
Licensing reimagined.
อืมนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยคือมันมีข่าววันนั้นน่ะว่า Batgirl เนี่ยโดนพับโปรเจกต์นะครับผม พับโปรเจกต์นี่หมายถึงทำเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ยังไม่ได้ลงเงินอ่าถ้าเกิดไม่ลงเงินเนี่ยโอเค พอพอได้ไม่ลงเงินเนี่ย นะครับแต่เนี่ยลงเนื้อลงอะไรไปแล้วลงทองมาแล้วอะอ่ามันก็ต้องหวังกำไรคืนมาไงถูกไหมฮะ คนแบบจ่ายเงินไปแล้วว่ามันต้องหวังได้อะไรกลับมา เออแต่เนี่ย ซี อี โอ Warner Brothers เดวิดซาลาฟแล้วก็ Warner Brothers แถลงการเลยบอกว่า จะไม่เอาลงในแพลตฟอร์มไหนๆเลย ไม่เอาลงเลยนะ อ่าไม่เอาลงเลยอ่ะ ก็คือแช่แข็งไว้อ่ะ
Music licensing reimagined.
เออ เหมือนกับทิ้งเงินนะฮะ อืมเหมือนแบบเอาเงินฝังดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนังเรื่องนี้อ่ะ Batgirl อ่ะ เป็นหนังอ่าเป็นหนังนะฮะ เป็นหนัง ลงทาง HBOMax วางไว้อย่างนั้น คือใช้งบไปเนี่ย แปดสิบล้านเหรียญ นะครับในการสร้างแปดสิบล้าน
I O.
ในสมัยยุคก่อนก็คือของแอนเชอร์นอฟนะอืม ซี อี โอ คนก่อนทำไว้แปดสิบล้านแล้วก็จะลง HBOMax ทีเนี้ยไปเข้ารอบสกรีนลองดูกันของผู้บริหารว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไง ก็บอกกันว่ามันกลางๆมันไม่ได้ดีอะฮะได้เกรดพอใช้พอผ่าน มันจะมีการให้คะแนนนะครับว่าหนังเรื่องนี้
I.
เออดีไหมซึ่งในสกรีนตอนนั้นน่ะ ทาง Variety ทาง ที เอส อาร์ อะไรพวกนี้ก็บอกว่า มันเป็นเวอร์ชั่นที่ ซี จี อ่ะ ยังไม่เสร็จ อืมยังไม่เสร็จนะเรียบร้อย ได้แค่ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยพอผ่าน
Music licensing reimagined.
นะฮะไปเปรียบเทียบกับแบทแมนที่ได้เจ็ดร้อยล้านเหรียญทั่วโลกอ่ะแบทแมนตอนสกรีนแรกๆอ่ะ ก็พอผ่านเหมือนกันนั่นแหละอืมนี่ข่าววงในออกมา ทีเนี้ยพอเป็นอย่างนี้เสร็จอ่ะ มันคาบเกี่ยวกับช่วงไตรมาส สอง ปีปฏิทินเนี่ยไตรมาสที่สองไง ที่จะมีผลประกอบการออกมาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของ การลงทุนแล้วก็ ผลกำไรเกี่ยวข้องด้วยทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยไปดูนะเว็บเว็บไซต์ข่าวชื่อดังแล้วก็เราปฏิบัติต่อกันนะ เนี่ย ที เอส อาร์ Variety Deadline หรือว่าพวกเนี้ยติดต่อเรื่องราวอ่ะมันจะ connect หมดเลย พอมีการประกาศผลกำไรประกอบการมาด้วยเนี่ย ทาง Warner Brothers แล้วก็ Discovery เนี่ย ก็เลย ต้องการตัด ไป ไม่ฉาย เพื่อจะเอาหนังเรื่องนี้ไปลดหย่อนภาษี <laughs> คือตัดต้นทุนเลยออกเพราะว่าถ้าเกิดไปลงเนี่ยมันต้องเสียภาษีต้องเสียเงินไงครับผม ถูกไหมฮะเสียเงิน นะครับลง เอช บี โอ Max เนี่ยหรือลงลงหนังอ่ะ ต้องเสียภาษีซึ่งก็ค่อนข้างสูงเนี่ยผมมองว่า ซึ่ง พอมาวิเคราะห์ตัวเลขกันเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่เพราะหนังอ่ะมันพอผ่านไงนะครับมาเสียภาษีอีกก็เหลือเล็กเหลือเหลือน้อย ทำการตลาดอีก นะครับผมยิ่ง upscale ไปเป็นหนังใหญ่นะครับ แปดสิบล้านเหรียญเนี่ยไม่พอนะ เขาดูกันมาแล้วไงรอบสกรีนอ่ะ รอบ test อ่ะดูแล้วไม่ได้ ไม่ควรลงเพราะเสียชื่อแบรนด์ ดี ซี ด้วยแล้วก็หนังเล็กพอไปฉายลงเนี่ยอุ้ย คนดูนักวิจารณ์บอกว่าเฮ้ยนี่มันหนังเกรด บี เลยนี่หว่าอะไรเงี้ยไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จอ่ะ ก็มีอีกทางคืออัพ ลงเงินมาอีกลงทองอีก ซึ่งการลงอย่างเงี้ยต้องลงอีกประมาณสัก หกสิบล้านนะครับผมเพื่อให้หนังเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญจากของเดิมแปดสิบล้านไงนะฮะ ต้องอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญนะ อืม ขึ้นมาอีกอ่ะเพิ่มเงินมาอีกหกสิบล้านเจ็ดสิบล้าน แล้วอะไรอีกยังไม่รวมค่าการตลาดอีกไง ค่าโปรโมทอีกอ่ะ อ่ะ เพิ่มนี่ของเดิมแปดสิบล้านนะ เอาเพิ่มไปอีกเจ็ดสิบล้านเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้ว ค่าโปรโมทการตลาดอีก ขั้นต่ำอ่ะ ก็คือ ร้อยล้านเหรียญ ก็ไปแล้วสองร้อยห้าสิบล้านถ้าเกิดตลาดหนักอีกอ่ะ ค่าการตลาดหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อยล้านเหรียญคือรวมทั้งหมดเนี่ยทุนสร้าง สำหรับ Batgirl เนี่ยฮะแล้วก็รวมค่าการตลาดด้วยอ่ะโปรโมทเนี่ยก็คือสามร้อยล้าน สามร้อยล้านเหรียญเนี่ยกล้าเหรอ นะกล้าเหรอสามร้อยล้านนะตอนนี้แค่แปดสิบ ทิ้งตอนนี้ แปดสิบล้าน แล้วเอาไปลดหย่อนภาษี ได้คืนมาก็เหมือนกับคงขาดทุนเนี่ยฮะ ขาดทุนสักหกสิบล้านเหรียญนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสู้เนี่ย ดูแล้วความเสี่ยงอ่ะเดวิดซาซาบอ่ะเขาเลยพิจารณาว่าเออ ทิ้งไว้ดีกว่านะครับผม อืม ทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นเนี้ยสกู๊ปอีกแอนิเมชันสี่สิบล้าน อืม ก็ทิ้งเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษี ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเรื่องหลักด้วยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ลดหย่อนภาษีอ่ะ ผมว่าไม่ทิ้ง อืม ถ้าเกิดไม่ลดหย่อนนะ ถ้าเกิดหนังอ่ะ มันไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้อ่ะ ตามนโยบายของรัฐ นโยบายของประเทศอเมริกาน่ะ ถ้าเกิดหนังมันที่ทิ้งไปอ่ะ ไม่ได้ฉายนะ มันลดหย่อนภาษีไม่ได้เนี่ย
Licensing reimagined.
ก็ฉายดีกว่าไง เอ้า ทิ้งเฉยๆก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาไง ถูกไหมฮะ ไม่ได้อะไร ทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย ไม่ได้ดอกผลอะไรออกมาอะไรเลยอ่ะ แต่เนี่ยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย เข้ากับนโยบายของรัฐ นโยบายของประเทศ กฎหมาย ก็ลดลดหย่อนภาษีของบริษัทได้อะไรได้ก็ว่าไปนะ ลดหย่อนภาษีของบริษัท ผลประกอบการอะไรทั้งหมดไม่ใช่ลดหย่อนภาษีเฉพาะหนังนะ คือลดหย่อนภาษีของบริษัทไงนะครับผม ซึ่งบริษัทเนี่ยมันใหญ่ไง มีเงินหลายพันล้านนั่นเลยหมื่นล้านก็ว่าไปใช่ไหมอืม นั่นแหละ นี่แหละ มันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเมื่อเมื่อวานเนี่ย ก็คือเมื่อคืนเนี่ย ทางเดวิดซาลาแบบก็ได้ออกมาให้ข่าวเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็แบบดำเนินนโยบายตัดงบประมาณไปเยอะแยะนะฮะ ทั้งของ ซี เอ็น เอ็น Plus ด้วย ปิดสตรีมมิ่งไปอะไรเงี้ย คือตัดงบตัดทุกอย่างเลย แล้วก็ปรับกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ใหม่ ทิศทางใหม่ของบริษัท อืม คือผมมองว่าเดวิดซาลาฟเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาเขาทำงานเร็วนะครับผม แล้วก็ปรับเร็วเลยนะครับผม คือสองเดือนแรกเนี่ยปรับไปเยอะแล้วนะฮะ คือลดต้นทุนอ่ะไปเยอะเลยอ่ะ อืม ไปเยอะ เยอะมาก แล้วให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้ สัมภาษณ์ว่า แบรนด์ ดี ซี เนี่ย ต้องดีขึ้นกว่าเดิม อืม หน้าที่ของเรานะ นี่คำพูดเลยนะ คำพูดของเดวิดซาลาก็บอกว่าหน้าที่ของเราเนี่ย คือปกป้องแบรนด์ ดี ซี และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ เนี่ยสัมภาษณ์อย่างนี้เลยนะ ก็คือให้ความหมายว่าเขาอ่ะจะไม่ปล่อยหนัง ดี ซี แบบง่ายๆแล้ว อืม หนังเรื่องไหนอ่ะที่มันไม่ได้ดีเยี่ยม แล้วก็ดูไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ปล่อย อันนี้คำพูดนะ แต่เจตนาจริงๆอ่ะ ไม่รู้นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า อันนี้แค่คำพูดไง ก็ตีความได้ว่า Batgirl เนี่ย ไม่ดี อืม มันทำให้แบรนด์ ดี ซี เสียถ้าเกิดปล่อยออกมาไง ปล่อยออกมาเสร็จเอ้ยแฟนก็เสียความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้ภาพลักษณ์ของ ดี ซี เสียไปด้วยอันนี้คำพูดนะ อ่าย้ำก่อนนะคำพูดนะเจตนาจริงๆอ่ะไม่รู้เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลดหย่อนภาษีไง ในการให้สัมภาษณ์อ่ะเขาไม่ได้พูดเรื่องการลดหย่อนภาษีอ่ะเป็นการลดหย่อนภาษีนะเป็นการวิเคราะห์ของสื่อชั้นนำ แล้วก็นักวิเคราะห์ ด้านความบันเทิงเท่านั้น ซึ่งผมเชื่อทางวิเคราะห์ส่วนหนึ่งด้วย ผมฟัง แล้วก็มาวิเคราะห์ทั้งสองอย่างมันมีส่วนนะฮะทางลดหย่อนภาษีด้วย แล้วก็ซาลาฟเนี่ยเขาได้กล่าวว่า ในส่วนนี้เราจะเน้นที่คุณภาพ เราจะไม่เปิดตัวภาพยนตร์ใดๆ ก่อนที่มันจะพร้อม คือ ดี ซี อ่ะเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะทำให้ดีขึ้นได้นะเขาก็เชื่อว่าเขาอ่ะสามารถปรับ แล้วก็ทำให้ ดี ซี เนี่ยดีขึ้นกว่าตอนนี้ได้อืมในอนาคตดีขึ้นได้อะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็ทิ้งท้ายว่า หนังอย่าง Black Adam แล้วก็ Shazam Fury of the Gods เนี่ย รวมถึง The Flash อ่ะ เขาตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเขาดูมาแล้วรอบรอบ test อะไรเงี้ยดูมาแล้วหนังเหล่านี้เยี่ยมบอกนะเยี่ยมนะเป้าหมายคือการขยายแบรนด์ ดี ซี อ่ะ ให้กว้างขึ้นให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ปกป้องแบรนด์ ดี ซี อ่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาอ่ะกำลังจะทำ แล้วก็เขายังพูดถึงอันนี้ฮะ อ่า ดิสนีย์ นะครับที่มีอารันฮอร์น ซี อี โอ ของดิสนีย์คนเก่านะ แล้วก็บ๊อบไอเกอร์เควินไฟกี้อ่ะรวมทีมกันเนี่ย ทำให้หนังมาเวลเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพสูงขยายวงได้อย่างไม่น่าเชื่อเขาพูดอย่างนี้เลย จากหนังมาเวลตัวละครที่ไม่มีใครรู้จักอ่ะขยายแบรนด์ไปได้แบบ ระดับโลกเนี้ยเป็นความสำเร็จที่เขามองว่า ดี ซี ต้องพยายามทำให้ได้อย่างนั้น แล้วก็เขามองว่าภายในสิบปีอ่ะเขามีแผน มียุทธศาสตร์สำหรับ ดี ซี สิบปีนะเขาพูดเลยนะสิบปีเขาต้องทำให้ได้แบบมาวิลอืมพูดอย่างนี้เลยอ่าแข็งแกร่งแล้วก็ เป็น mass คนรู้จักเป็น pop culture แบบมาวิลให้ได้ในสิบปีนี้ นะครับผม แต่จริงๆแล้วอ่ะสิบปีเนี่ยถ้าเกิดทำผลงานดีอ่ะเขาก็ให้อยู่ต่อนะฮะสิบปีถึงแต่ถ้าเกิดไม่ดีอ่ะ ซี อี โอ ระดับบริษัทอย่างนี้นะสองปีก็ไปแล้วนะฮะไม่ต้องสี่ปีหรอกแค่สองปีเนี่ย ก็โดนปลดละอืมแล้วหาคนใหม่มาแทนสองปีเขาให้เวลาแค่สองปีช่วงแรกอ่ะ นะ <laughs> นี่แหละครับ นั่นแหละ สรุปแล้วนะฮะ Batgirl เนี่ย คือที่โดนไปอ่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะ ประเด็นแรกนะฮะ หนังมันแค่พอผ่าน จากการให้คะแนนสกอร์ออกมา พอผ่านนะครับผม หนังไม่ได้ปัง ถ้าเกิดปังนะเขาปล่อยออกมานะฮะ แบบอะไร ก็แบบหนัง Peacemaker อะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละปล่อยออกมาสองเนี่ยฮะ เป็นเพราะ
I O.
ผู้บริหารเปลี่ยนไป เป็นดาวิดซาลาฟซึ่งเขาปรับองค์กรอย่างจริงจังนะครับ เจตนาเขาส่วนหนึ่งเขาต้องการจะปกป้องแบรนด์ดีซีนั่นแหละ เขาเลยไม่ปล่อยหนัง Batgirl ออกมา อืม ไม่ปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวแบรนด์มันเสีย
Music licensing reimagined.
นะ หนังมันไม่ได้ดีไง หนังมันไม่ได้ดีนะ อืม แค่พอกลางๆ แบรนด์ดีซีเสีย สาม จะลงเงินต่อเพื่อทำให้หนังอ่ะในโรงเนี่ย ก็ต้องลงเงินเยอะนะฮะ ลงเงินเยอะ ลงเงินอีกประมาณสักสองร้อยล้าน รวมการตลาดนะครับ สองร้อยล้านเหรียญ ลงเงินเยอะ ผลตอบกลับมาเนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่ แล้วก็เขาเป็นผู้บริหาร สไตล์ตัดงบด้วย แล้วก็ทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เป็นสไตล์ของเขาเป็น อ่า เป็นนโยบายหลักในช่วงแรกๆของเขา อืม มันก็ต้องไปในทางนี้
Music licensing reimagined.
สุดท้ายเนี่ย สี่นะฮะ เป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษี อืม ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนัง Batgirl อ่ะ ไม่ได้ฉาย ประเด็นหลักๆสี่ประเด็นนี้นะฮะ อืม